สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกันกับครู Pittaya Pechsangkoon นะคะในวิชาสังคมศึกษานะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอ่า พุทธสาวกชาดกพุทธศาสนิกชนตัวอย่างแต่ว่าในคลิปนี้ครูจะสอนในเรื่องของพุทธสาวกที่นักเรียนจะเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่ะนักเรียนมาดูนะคะ อ่าพุทธสาวกนะคะพุทธสาวกที่เราจะเรียน ในชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นประถมศึกษาปีที่หกก็คือเรื่องพระราธะนะคะพระราธะเป็นพุทธสาวกในชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่จะเรียนนี้ก็คือเดิมพระราธะเกิดในตระกูลของพราหมณ์นะคะซึ่งพราหมณ์ผู้นี้เดิมเคยเป็นเศรษฐีนะคะ ต่อมา เมื่อถูก เมื่อแก่ชราเนี่ยจะถูกลูกและภรรยาทอดทิ้งนะคะพราหมณ์ผู้นี้ก็ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ ไปอาศัยวัด วัดที่อาศัยก็คือที่ไปขออาศัยก็คือวัดเวฬุวันนะคะ โดยพราหมณ์ผู้นี้ก็หวังว่ามาอาศัยอยู่ที่วัดเนี้ยหวังที่จะพึ่งข้าวก้นบาตร กินพอประทังชีวิตไปเป็นวันๆนะคะ มาอยู่ที่วัดต่อมา เขาก็ปรารถนาที่จะอุปสมบทก็คือต้องการที่อยากจะบวชนะคะก็ไม่มีผู้ใดที่จะอุปสมบทให้นะคะไม่มีผู้ใดอุปสมบทให้ก็คือทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจนะคะ การที่เราจะอุปสมบทนั้นก็คือจะต้องมีคนที่คอยยินยอมมีบิดามารดาด้วยนะคะก็เลยทำให้เขาเกิดความทุกข์ใจนะคะร่างกายก็ซูบผอมแต่ผู้ที่สามารถมองเห็นว่า เขาต้องการจะทำอะไรจะบวชเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าก็ได้เห็นก็เลยได้ตรัสถาม ถามจนทราบ ว่า เขาเคยทำความดีไหมก็เลยตรัสถามทีนี้ผู้ที่ตอบคำถามนะคะว่า เขาเคยทำความดีนี้ก็คือพระสารีบุตรนะคะโดยพระพุทธเจ้าถามว่าพระภิกษุรูปใดระลึกถึงบุญคุณของพระราธะที่เคยทำไว้บ้างนะคะ ทีนี้ ขณะที่พระพุทธเจ้าถามเนี้ยก็คือ มีพระสารีบุตรเนี้ยที่อยู่ในที่ประชุมนั้นก็ได้กราบทูลหรือตอบพระพุทธเจ้าว่า เขาเคยทำความดี ราธพราหมณ์ผู้นี้เคยตักข้าว ใส่บาตรนะคะขณะที่พระสารีบุตรเนี่ยบิณฑบาตนะคะราธะเคยตักข้าว ทัพพีหนึ่งใส่บาตรให้กับพระสารีบุตรนะคะก็คือการเป็นไงการทำความดีแม้กระทั่งตักข้าวใส่บาตรหนึ่งทัพพีก็ถือว่าเป็นการทำความดีนะคะอ่าทีนี้พระพุทธเจ้า จึงได้ให้พระสารีบุตรเนี่ยอุปสมบทให้นะคะก็คือถือว่าเขาทำความดีเขามีความดีที่ทำนะคะพระราธะก็เลยได้บวชได้อุปสมบทนะคะทีนี้การบวชของพระราธะผู้นี้เราเรียกว่าวิธีแบบยติจตุถกรรมอ่านนักเรียนอ่านนะคะอ่านว่า ยติจตุถกรรมนะคะอันนี้ก็คือคำอ่านที่ครูอ่าให้นักเรียนดูอ่านเวลาอ่านสะกดให้ถูกต้องนะคะยติจตุถกรรมอันนี้เป็นการบวชโดยการขอมติจากที่ประชุมสงฆ์นะคะก็คือเมื่อราธะได้บวชเนี่ยก็ได้ใช้มติของสงฆ์ในการบวชนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นพระภิกษุ รูปแรกเลยที่อุปสมบทโดยการผ่านมติจากที่ประชุมสงฆ์นะคะ เมื่อราธะได้รับการบวชก็คือพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้บวชให้ผู้ที่บวชให้เราเรียกว่าพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ก็คือพระสงฆ์ที่สามารถว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนได้นะคะเรียกว่าพระอุปัชฌาย์นะคะอ่าทีนี้ อ่า อ่าทีนี้ เมื่ออุปสมบทแล้วพระราธะอุปสมบทแล้วบวชแล้วก็เขาก็ได้น้อมรับโอวาทของพระสารีบุตรหรือจากพระอุปัชฌาย์นะคะหรือจากพระอุปัชฌาย์เนี้ยนำไปปฏิบัติ นะคะอ่าก็คือนำ คำว่ากล่าวตักเตือนจากพระอุปัชฌาย์ไปปฏิบัติก็คือพระสารีบุตรนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าเขาจะแก่ชราแต่เขาก็สามารถน้อมรับคำตักเตือนนั้นนำไปปฏิบัตินะคะเขาก็เลยได้รับอ่าเป็นพระอรหันต์นะคะจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้ถือว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะคะก็นำหลักธรรมนั้นไปปฏิบัติเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะคะฉะนั้นพระราธะเนี้ย คุณธรรมนะคะที่เราจะต้องนำมาเป็นแบบอย่างก็คือเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายนะคะนักเรียนก็เช่นเดียวกันนักเรียนอยู่ในห้องเรียนนะคะในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเราก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาของพ่อแม่ของผู้ใหญ่เมื่อผู้ใหญ่ว่ากล่าวตักเตือนเราก็ต้องยอมรับฟังนะคะแล้วเราก็นำไปปฏิบัติแก้ไขในสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องนะคะอ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของพุทธสาวกนะคะในเรื่องของพระราธะอ่ะทีนี้มาดูต่อ อ่าดูแบบฝึกหัดนะว่าจากที่เรียนมาเนี้ยทบทวนความจำของนักเรียนนะคะ ในเรื่องของประวัติพุทธสาวกนะคะก็คือพระราธะนะคะ โดยให้เรียนนำข้อความที่ครูกำหนดนะคะมีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าพระพุทธเจ้าพราหมณ์วัดเวฬุวันยติจตุถกรรมแล้วก็พระสารีบุตรนำคำที่ครูกำหนดเนี้ยมาเติมในช่องว่างนะคะอ่ะมาดูทีละประโยคนะคะดูพระราธะเกิดในตระกูลเกิดในตระกูลตระกูลอะไรคะตระกูลอ่ะนักเรียนตอบพร้อมกันเกิดในตระเกิดในตระกูลพระราธะเกิดในตระกูลอะไรคะ ตระกูล เดี๋ยวนะอ่าเกิดในตระกูลพราหมณ์เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราถูกภรรยาและบุตรทอดทิ้งต้องมาอาศัยอยู่ที่อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ วัดเวฬุวันนะคะอาศัยอยู่ที่วัดเวฬุวัน ทีนี้ทำไมต้องอาศัยอยู่วัดก็คือไม่มีที่อยู่อาศัยเขาก็ ลูกก็ทอดทิ้งภรรยาทอดทิ้งเขาก็มาอาศัยข้าวก้นบาทนะคะพึ่งข้าวก้นบาทเพื่อประทังชีวิต ต่อมาปรารถนาจะอุปสมบทแต่ไม่มีผู้ใดอุปสมบทให้ จนเกิดความทุกข์ใจจนร่างกายสู้ผอมเมื่อร่างกายสู้ผอมแล้วอ่ะ เมื่อเมื่อใครเห็นเมื่อใครทราบอ่ะเมื่อพระพุทธเจ้าทราบ ก็จึงทำให้อ่าทรงทราบแล้วก็จึงทำให้ พระสารีบุตรนะคะอ่าที่เคยรับข้าวเนี้ย อ่าหนึ่งทัพพีเป็นไงคะข้าวหนึ่งทัพพีก็ถือว่าเขาทำความดีนะคะพระราธะก็เลยได้ เป็น ได้อุปสมบทนะคะพระราธะก็ถึงแม้ว่าใส่บาตรหนึ่งทัพพีก็เลยได้อุปสมบทก็ถือว่าทำความดีนะคะอ่าทีนี้การทำได้อุปสมบทการผ่านการอุปสมบทโดยวิธีของพระราธานี้เราเรียกว่าด้วยวิธี วิธียัตติจตุถกรรมอ่านักเรียนพูดพร้อมกันยัตติจตุถกรรมก็คือเป็นวิธีที่ขอมติจากที่ประชุมสงฆ์นะคะอ่า ทีนี้หลังจากนั้น หลังจากอุปสมบทแล้วพระราธะปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกอย่างจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะพระอรหันต์ก็คือผู้ที่ ได้รับการบวชนะคะได้รับการบวชแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ ทีนี้ถึงแม้ว่าเขาจะแก่ชรา แก่ชราแต่เขาก็น้อมปฏิบัติน้อมรับที่จะเอาคำแนะนำคำ ตักเตือนว่ากล่าวต่างๆไปปฏิบัติก็จึงถือว่าเขาเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายอันนี้คือเป็นแบบอย่างที่ดีของพระราธะนะคะฉะนั้นนักเรียนก็นำไปปฏิบัตินะคะอันนี้คือในเรื่องของพุทธสาวกนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบใน เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องต่อไปนะคะในเรื่องของชาดกนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ให้นักเรียนไปทบทวนในคลิปนี้เดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ให้นักเรียนดูแล้วไปทบทวนอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ